คือ อ่า จริง ๆ แล้วอะ ประเด็นของผมอะคืออยากให้เขากลับมาก่อน แล้วก็ อ่า คือให้ตัวเขาแล้วก็ลูกเขาที่เกิดในประเทศไทยอะ ที่มีเอกสารคนไทย เอ่อ สัญชาติไทยพร้อมอะ ให้เขากลับมาก่อน แล้วคือ
อ้าว แล้วลูกคนเล็กเขาใครจะเลี้ยงล่ะ กินนมกินอะไร
ใช่ครับพี่ มัน ใช่
มันก็
ๆ ๆ อันนี้
ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยอ่าว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของว่าวิ่งชายใจเกินร้อย V สอง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาทางบ้านทางเฮือนของนางสาวรจนาอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมีทางญาติเพิ่นอยากติดต่อมาอยากเว้าอยากคุยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ขึ้นมาฮอดพี่แล้วก็ สิลองให้เพิ่นคุยกันเบิ่งว่าสิคุยได้ส่ำใดเพราะว่าแถวนี้มันอยากชนบทมันบ่ค่อยอยากมีสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะสัญญาณอยากขาดๆเขินๆแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ
ไม่น้องไม่งอชิกี้นี่หูไม่ได้ ตากันเชยไปเชยไป
โอเคเนาะ ก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานของอ่า นางสาวรจนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ได้มา หาเบิ่งเพิ่นว่า อ่าสิให้เพิ่นคุยกับอ่าน้องชายเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นติดต่อมาหา ทางบ่าวเวียง เดี๋ยวบ่าวเวียงสิโทรให้เพิ่นก่อนพี่น้อง โทรบ่ติดจำบาดนี้พี่น้องเลย
คลุกโลได้นะมาจะได้โล
น่าสิอ่าเฮ็ดงานตำเพิ่น
โจ้
เฮ็ดติดแล้ว ว่าสัญญาณแถวนี้บ่อยากอันนั้นปานใด
โจ้ก่อน
ให้หยอกกันละ บ่มีคนรับสมจักยังยันว่าเพิ่นไปเฮ็ดงาน
คลุกโลไม่ให้ไปเชย
บ่มีคนรับพี่น้องเอ้ย ยันเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ นี่โทรเพิ่นโทรกลับมาแล้ว
โลนะ เย็น อืม
ฮัลโหล
ได้โลเออ ให้ได้ดู
อ้าว
สัญญาณบ่แรง
สัญญาณบ่มีบ่แถวนี้
เนาะ
บ่มีสัญญาณในทางนี้ได้
บ่
โอ้ชุชุมพุ่นมีชุชุมพุ่น
โอ้
มันสิยากนำการติดต่อตัวนี้บัดนี้เนาะ
อืม สัญญาณบ่มี
โอ้ต่างว่าแท้บัดนี้ โทรศัพท์บ่บ่อยสัญญาณแฮงบ่บ่อย
บ่คือกัน
จัง
สัญญาณบ่มี
เพิ่นโทรมาบัดรับบ่ได้เนาะ
อืม
ฮะ พี่น้อง
สัญญาณ
เออบ่มีสัญญาณแถวนี้เนาะ
ตียี่เถอะ
เห็นไหม
ได้แล้วยังบ่ได้ได้เด้อ
ไง อาไหม
นะ
กดเปิดให้แล้วนะ อืม
บ่มีสัญญาณแน่นอน
ฮะ ไม่
สัญญาณนี้
ขึ้นมาบ่มีสัญญาณโดนเนาะ
อืม
ฮัลโหล
สัญญาณมัน
โอ้สัญญาณก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขึ้นมาบ้านเขาไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอ่า อุ้มลูกเขาคนตัวเล็กนะ ไม่มีสัญญาณเนาะ
เขียนเอาบ่ได้บ่อาย
เอายันว่าอยากให้อันเว้ากันนี่แหละเนาะ
บ่เปิดกล้องก็ได้ครับ
เฮาก็เป็นเขียนอยู่คันมันยากหั้นเขียนใช้กันเอา
โอเคครับผม
เออโอเคเดี๋ยวอันเพราะเพราะว่าถ้าผมเปิดอ่าวิดีโอคอลมัน
อ่าได้ยินชัดเจนไหม
ได้ยิน
ได้ได้ยินแต่ว่าถ้าผมเปิดวิดีโอคอลนะ
ทางนี้บ่ได้ยิน
อ๋อสัญญาณขาดหายด้วยนะ
มันไม่ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สัญญาณบ่แรงให้เพิ่นคุยแบบสิแล้วนี่
อ่าลอง ฮัลโหลได้ยินไหม อ่า
ปิดวิดีโอคอลแล้วนะคุยกัน
ลองลองปิดวิดีโอคอลได้ไหมทางนู้น เพราะสัญญาณมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ทั้งทางไหนคือเก่าเนาะ
อืมทำเบอร์แต่ถ้าเธอทำเบอร์มา
โอ้ ทางเบอร์มันก็คือ เพิ่นเงินเนาะ
บ่ได้คุยเฮิงติ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ใน
ได้ยินครับทางผมได้ยินชัดเจนครับ
ได้ยินชัดเจนเหรอ มามานั่งอยู่ที่ใดบ่
ครับผม อ่า
โอ้มันลำบากเขาวันนี้เขาอันมันลำลำบากกับเขาคลอดลูกนี่แหละมันไปออกจากที่นี่ไม่ได้ไง
ครับครับ แล้วแล้วเดี๋ยวเอาแบบสรุปคร่าวๆคือแบบมันด่วนนิดนึงก็เจ้าตัวเขาว่ายังไงครับเขาจะกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยไหม
เดี๋ยวนะพูดพูดมาเลยเขาได้ยินอยู่นั่งนั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละลองพูดมาเลยถ้าถ้าผมเข้าไปนู่นมันไม่ค่อยมีสัญญาณเพราะว่าผม
อ่า อ่าอยากกลับมาอยู่ประเทศไทยไหมอยากกลับบ้านไหม
ปินกล้องมาหน่อยอยากกลับบ้านบ่เพิ่นถามนะ
ยาก
ฮะยากเพิ่นว่าย้ำมาอยู่
ถ้าคือพี่ถ้าเอางี้ดีกว่าคุยกับ
น้อยหนึ่งก็ได้
เอ้ยเจ้าเจ้ามานั่งที่
เอ้ย ย้ำมานี่ก็ได้นี่
อยากกลับบ้านใช่ไหมอยากกลับบ้านคือ
อายุอุ้ยหมดอยู่อุ้ย
ฟังฟัง ฟัง
ถ้าอยาก กลับบ้านนะ อยากกลับบ้านอ่ะ คือต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ YouTube พี่เวียงนะแล้วก็ให้พี่เวียงอ่ะช่วยประสานให้กลับไปส่งที่เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ เขาเรียกอะไรสถานทูตนะ อ่า ก็ทางบ้านก็รออยู่
บ่มีมีหยังอยากเว้าหยังนำเพิ่นบ่
ฮัลโหลได้ยิน
มีหยังอยากเว้า
มีแหละอยากกลับ
ฮะ
มีอะไรอยาก
เมื่อเมื่อสถานทูตลาวนี่บ่ได้เสียเงินบ่
สถานทูตไทยอะ
สถานทูตไทยต้องถ้าถ้าเฮาสิไปนะ
เจ้าเป็นคนไทยต้องสถานทูตไทย
อ่า แม่น
แล้วเดี๋ยวจะมาวันไหนต้องนัดวันกันอีกทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอ่าถ้าเกิดพี่ครับผมขอทราบขอขอทราบหน่อยว่าเออถ้าถ้าเกิดพี่มาสามารถส่งส่งเขาที่สุดได้คือที่ไหนครับยังไงต้องทำยังไงบ้างครับ
อันนี้ผมก็ อ่าเนาะ ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าผมก็ไม่อ่ามีตังค์ถ้าว่า ถ้าไป
เข้าใจเข้าใจครับ
ส่งไล่ก็น่าผมน่าจะถ้าผมช่วยไล่ผมก็น่าจะช่วยแบบว่าประสานงานให้อ่าสถานทูตเขานี่แหละมา
ครับ ครับครับครับ
รับเอา
อ่าพอพอสถานทูตรับเอาเสร็จแล้วนี้ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะส่งต่อไปถึงมาถึงบ้านเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
อ่า ไม่รู้ว่าเขาจะอ่าดำเนินการกันยังไงนะครับเพราะว่า เพราะว่าพี่หรือว่า เขาก็คลอดลูกแล้วไง อ่าเขาคลอดลูกอ่ะ
เพราะว่าเออพอ
ต้องรอให้ลูกเขา
พอดีว่า
แข็งแรงก่อนหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าก็อันอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งและอย่างหนึ่งคือผมผมประสานงานกับทางเอ่อทางผู้ใหญ่บ้านทางนี้ทางเอ่อพวก เจ้าหน้าที่อยู่ทางประเทศไทยด้วยไงครับเพราะว่าเออต้องต้องคุยกันให้ละเอียดยังไงผมฝากพี่หน่อยนะครับฝากพี่คอยติดตามคอยคอยเอ่อ
อ่า
รายงานอยู่ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเขาเขาไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
ครับผม
อ่าเขาไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็ต้องฝากพี่หน่อยนะครับรบกวนพี่หน่อย
ครับ เพราะว่า
แล้ว
บ้านเขามันก็ไม่มีสัญญาณอ่ะจะให้คุยกันแบบเปิดวิดีโอคอลคุยกันก็มันไม่มีสัญญาณ
สามี ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเอาเสียงก็ได้ครับไม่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 เป็นไร คือก็ทางบ้านตอนตอนแรกก็ทางบ้านแบบอยากให้รีบกลับมาด่วนเลยเพราะอยากให้ให้มาคลอดในประเทศไทยแต่ทีนี้ว่าในเมื่อมัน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 คลอดแล้วก็
เจ้าสบายดีสบายดี
ก็ต้องตามนั้นนะ
อืม มีอะไรอยากคุยกับเขาไหมลองคุยกับเขาก็ได้เพราะว่านั่งนั่งอยู่ด้วยกัน
อ้าว
เป็นไงบ้างทางนู้นสบายดีไหมแล้วก็เอ่อสุขภาพเป็นไงการกินการอะไรเป็นยังไงบ้างฟังทำไม
ไม่อันนั้นดอกบ่พออยู่พอกินดอก
แต่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะ
มีแต่ขอข้าวเขากินนั่นแหละ
ทั้งเข้าใจอยู่บ่ละบ่อน
เข้าใจ
เข้าใจอยู่เพิ่นว่า
เออ
ฟังผมฟัง
แต่เพิ่นสิเข้าใจ
อ่าผมผมรู้เรื่องครับผมฟังรู้เรื่อง
อ๋อ หาเว้ารถเว้าสิเว้าหยังกับเพิ่นกะ
บ่มีเงินบ่มีคำนี่เลย เงินคำก็แฮงหายากนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ่อตรงตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาก็เดี๋ยว คือพยายามตอนนี้พยายามประสานผู้ใหญ่บ้านประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วก็พยายามจะช่วยเหลือให้กลับประเทศไทยให้ไวที่สุด นะเธอต้องกลับมาประเทศไทยให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องสามีหรืออะไรก็แล้วแต่จะตามมาที่หลังก็อันนั้นอันนั้นก็อีกคนละเรื่องแต่เธอต้องกลับมากับพร้อมเด็กๆนะครับ เธอต้องกลับมาพร้อมเด็กๆนะครับเด็กที่เป็นสัญชาติไทยต้องกลับมาทั้งหมดนะครับและตัวคุณด้วยคุณก็ต้องกลับมาประเทศไทยนะครับ แล้วส่วนส่วนส่วนเรื่องเอ่อเด็กแรกเกิดนี่ค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมจะลองปรึกษากันดูอีกทีนึงว่าเขาจะเอายังไงนะครับ เพราะว่าเกิดเด็กเกิดที่นู่นด้วย
เกิดช่องคนนี่นะอาย
สองคนสองคนได้เกิดอยู่ที่นี่นะ
ผู้มีเด็กเกิดอยู่ไทย
สองคนเลยเหรอครับ
ครับเกิดอยู่ที่ที่ลาวนี่สองคน เพราะว่า
อยู่ไทยช่องคน
อยู่ไทยสองคนเป็นสี่คนนะลูกเขาตอนนี้นะสี่คน
อ๋อมันมันคือที่ในคลิปที่ผมเห็นนะคือแบบว่าเห็นเด็กเห็นเด็กเอ่อสองคนเห็นเด็กผู้ชายสองคนอ่าเพราะว่าไม่ได้เห็น
ไม่วันนั้นเขาไปเล่นไงเนาะ
เออแล้วแล้วถามหน่อย
ไปเล่นนี่มาเลย
เอ่อ อ๋อครับครับแล้วเด็กชื่อที่ว่าชื่อน้องน้องพัดไปไหนยังอยู่ไหมน้องพัดอ่ะ
ในน้องพัดชื่อน้องพัดเน่น้องพัดเนี่ยนอนกิน ขนมผมซื้อมาให้อยู่นี่ หากแต่ว่าไม่ได้เห็นแล้วคงไม่ได้เปิดกล้องเนาะ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากกับสำหรับความช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับสำหรับการช่วยเหลือแล้ว
น้องน้องพัดได้กับน้องยังปุ่นน่ะ
น้องเปิ้ลนะนี่
ก็
ฮะ
แล้วก็ติดตามให้จนแบบ
ได้อยู่ไทยหมดน้องเปิ้ล
น้องน้องน้องพัดกับ
เอ่อเจอญาติเจออะไรนะครับขอบคุณมากๆครับ
น้อง น้องพัดกับน้องเปิ้ลน่ะไล่อยู่คลอดอยู่ไทยเนาะ
ให้น้องกินแน่ครับ
อ๋อเออคือ
กินได้ละ
ปันกันกินเลยลูก
คือตอนที่ตอนนั้นที่ผมจำได้คือจะมีน้องพัดคนเดียวนะครับที่ที่
ที่โอนก้อนนะ
นี่แบ่งกันกินเลย
อยู่เกิดในไทยแต่หลังจากนั้นผมไม่ทราบครับ
โอน
อ๋อ
อ่าพอดีว่าแม่เพราะว่าแม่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 เนี่ยยายเขาเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงไอ้ตัวเล็กมาไง
อืม
อ่า
ครับครับครับ
เราก็อยากทราบว่าเขายังยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้
ยังมีอยู่เจ้าก็บอกเพิ่นน่ะคุยกันกับเพิ่นน่ะเจ้าก็
อ่าครับ
ยังมี ยังอยู่อยู่เนาะอันบักพัดนั่น
เออโอเค
<laughs>
แล้วก็เรื่องการยังไงแบบจะมาวันไหนอะไรยังไงก็
แล้วก็ว่าผมเป็น
ให้เราเว้าคุยแบบ
เดี๋ยวก็นะผมก็ต้องฝากเอ่อพี่เวียงอีกทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนัดหมายกันว่าจะมาวันไหนรอให้เด็ก
ภาษาไทยกับเพิ่นหั้นนะ มันจั่งได้
ให้เด็กแข็งแรงขึ้นอีกสักนิดนึงอะไรประมาณนี้รอให้ร่างกายแม่เขาดีขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ
ค่อยเข้าใจเนาะ
เดี๋ยวอ่าเพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองคุยกับทั้งสถานทูตไทยให้แต่ว่าเขาถ้าเขาจะทำยังไงเดี๋ยวก็
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเพราะว่าผมก็บอกพิกัดบ้านเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวก็บางทีเขาก็อ่าอาจจะขึ้นมาสะดวกกว่าพวกผมอ่ะ
ครับ อ๋ออาจอาจจะอาจจะเป็นแบบฝั่งทางผมขึ้นไปหาอ่าเขาโดยตรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่แล้วอยากอยากผมก็จะได้ประสานงานด้วยด้วยไงแบบว่าเออแบบนู่นนี่นั่น
อ่าเพราะว่า ครับเพราะว่าวะเมื่อวานนี้ผมก็ประสานงานกับเขาอยู่เพราะว่าจะ ลองให้พวก
ครับ
อ่าคุณคุยกันดูไง
ครับขอบคุณมากเลยครับพี่ถ้าไม่ได้พี่นี่แบบตอนแรกผมคิดว่าเขาแบบเขาตายจากไปแล้วหรือว่าสูญหายไปแล้วนะครับ
หอมกินล่ะ
อืม
คือทางบ้านแม่ก็เป็นแม่คือแบบแม่เขาเครียดมากแม่เขาแบบ
ครับ
แม่ก็แบบร้องไห้นู่นนี่นั่น
แล้วตอนตอนตอนนี้อ่าตอนนี้น่ะแม่ไม่ได้อยู่นั่นหรอ
แม่ไม่ได้อยู่นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงานครับพี่
หอมกินล่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ทำงานครับ
อ๋อ
หอมกินกินแบ่งกิน
เอ้ย
เนาะ
คือคือมาเห็นเหตุการณ์อย่างนี้พี่มันแบบหดหู่มากเลยแบบไม่น่าไม่น่าเกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คุยไหมคุยอย่างกับ น้องเจ้ากะอยากคุยหยัง
ยังไงไงผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสป
ฮะ
อยากคุยบ่เป็นปากแหละไอ้
ปลาวเด้อ ขอขอบคุณพี่น้อง
ฮะ
แล้วบ่เป็นว่าว
สปปลาวแล้วก็ช่อง ยูทูบพี่เวียงด้วยนะครับ
แล้วว่าว
บ่เป็นเว้าเอ้าเป็นเว้าในไหนแบบอ่าบ่ได้เห็นกันหลายปีเป็นจังใดจังใดช่วงที่อยากถาม
ขอบคุณครับ
เออ
กันแท้
อยากถามมาสบายดีบ่อยู่ทางคุณนะ
อ่ามีอะไรคุยมาได้เลยมีอะไรมีมีความทุกข์มีความ
อ่า อ่า
อุปสรรคที่เจอมาในชีวิตแต่ละวันที่เจอมาเธอทำอะไรบ้างนะแต่ละวัน
มีหยังมีหยังก็ถามเลยคุยเลย เออ นั่งเทื่อเว้าบ่ได้นั่งงอมใกล้
นะครับ แต่ละวันใช้ชีวิตยัง ไง
อ่า เวลาน้องถามมาเจ้าก็เว้าแหละ
ทำไมถึงกลับ ทำไมอยู่ประเทศไทยถึงต้องมาอยู่ประเทศลาว
อ่าก็บอกเพิ่นน่ะเพิ่นถาม
ไปหาคอเข้านั่นแหละบางวันนั่นแหละ
<laughs>
เงินคำก็บ่มี ใช้ ยากบ่มี หดเงินหดคำนี่แหละ ไปใช้ก็บ่สะดวกบ่สบายไปก็
อ่าเข้าอ่าโอเคเข้าใจแล้วรู้แล้วทราบแล้วว่าไปขอ อ่า
มัน
โอเคอันนี้เราก็ อันนี้อันนี้เราเข้าใจแล้วเรารู้แล้วว่าไปขอข้าว แล้วแล้วแล้วทำไมถึงต้องย้ายกลับไปประเทศลาวตอนแรกอยู่ประเทศไทยอยู่ดีๆแล้วทำไมต้องกลับไปประเทศลาว
ทหารจับ
ทหารจับ
เขาให้เมื่อบ่มีบัตรบ่มีประชัง
จับทำไม
คนต่างดาวบ่มีบัตร
สามีไม่มีบัตรเหรอ
เออ
สามีไม่มีบัตรใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
แม่นแหละ
สามีเขาไม่มีไม่มีบัตรแต่ทหาร
อ่า
เขาเขาให้เมื่อ
จับแล้วเขาให้ส่งกลับบ้านไงพอดีเขาก็กลับมากับสามีเลย
เออ
อ๋อครับอ๋อคือทหาร โอเคกลับส่งกลับประเทศเนาะครับเนาะ
เขาให้ไปเฮ็ดบัตร
ครับ มีหยังอยากถามหยังบ่แม่มีหยังยังมีหยังก็ถามแล้วแหละเจ้าอยากถามหยัง
แม่สบายดีบ่จังซั่นนี่
บ่ได้เห็นหน้าแม่
<laughs>
แม่แม่บ่อยู่
เอาเพิ่นอยู่ทำงานก็ถามก็ได้อยู่ถามผ่านน้องก็ได้อยู่
บาย แล้วก็เออสุขภาพจิตแม่ก็ได้รู้
ไปเลยแหละ
มันอันนั้นเนาะมันบ่มีสัญญาณเนาะ
สัญญาณอยู่ก็หายาก
มันมีสัญญาณหายาก
โอ้ยเมื่อยเด้นำสัญญาณแถว
สัญญาณต้องบ่มี
ล็อก
มีสัญญาณ
แล้วสิเมื่ออยู่บ่
มีแต่ว่าอ่าคือเว้าเนาะมีแต่ว่าคือเว้านี่ครับว่า ถ้าว่าแบบว่าเจ้าแบบ แข็งแรงแน่จักหน่อยแบบว่าลูกเจ้าแบบยังแข็งแรงแน่จักหน่อยถ้าว่าเพิ่นมา มาเอาว่าซั่นซะสมมุติทางประสานงานให้ทางสถานทูตไทยนี่ มาหับมาเอาเจ้านี่ สิอันเมื่อก่อนกับลูกนี่เมื่ออยู่แล้วว่าคำเพิ่นมาเอากะ
นะผัวเจ้าตามทำหลัง
จักเลยเฮาก็อยากเมื่ออยู่
ฮะ
อืม
ว่าอย่าให้ไปหมดนั่น
เออ
เจ้าเมื่อน่ะเจ้าอยากเมื่อเบิดกูคน
อยากไปเบิด
เออ
อยากเมื่อที่เดียว
เมื่อพร้อมครอบครัวเบิดเลยเนาะ
อ๋อ
เราแบบว่าสรุปแบบนี้เด้
คิดฮอดเฮาก็อืม
แบบว่ายังเป็นห่วงลูกผัวทั้งนี้
อืม
อืม
ว่าแล้วก็บ่อยากจากกันเนาะ
แม่ โดย แบบว่าคำเมื่อนี่แม่นนั่นอยากเมื่อเบิดกูคน
เออ
คำเมื่อบ้านนี่แม่นได้เมื่อเบิดกูคนจัง สิว่ากันอีกทีนึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิลองประสานงานกับมันสถานทูตไทยให้เพราะว่า เฮาคุยกันอยู่นี่ก็มันบ่มีสัญญาณเด้ คุยกันกับเพิ่นก็
พิมพ์คุยกันได้
เนาะ
อืม
แต่ว่าเจ้าพิมพ์คุยกันได้บ่ เขียนได้บ่
ได้อยู่
อ๋อเดี๋ยวสิลองให้เพิ่น พิมพ์มันเขียนเอาเนาะพี่น้อง
อืม
พอเพิ่นส่งข้อความเสียงมาอยู่นี่พี่น้อง
เราส่งข้อความเสียงไปก็ได้
อ่าเดี๋ยวอัดส่งความเสียงไปก็ได้
บอกแล้ว
คำว่าเจ้าสิเว้าคำว่าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวสิลองเฮ็ด อ่าเว้ารถเว้าหยังผ่านไปก็ อยากเว้าหยัง
เว้าเลยว่า
อ่าเว้ารถ
บ่ได้เป็นปากปานใดเด้อฮะ
<laughs> อ่า
เอาผมเป็นแล้ว
คำบ่เป็นเว้าก็เขียนเอาเ
เขียนเอา
เขียนเอาก็ได้จะพิมพ์เอาก็ได้
ขียนเอารถ อ่า เพราะว่าเพิ่นเว้าบ่ค่อยอ่าเก่งพี่น้องเนาะ
เออ
เขียนเอาเพราะว่า มันนั่น เว้าเราก็เว้าบ่ค่อยเก่งอาจสิเว้าบ่ออกแน่อาจสิได้
เว้าบ่เป็นเนาะ
แบบ
เออ
ว่าแล้วก็เพิ่นมาอยู่พี่
เพราะว่า
ตามเบิ่งนี่สิเฮิงเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เว้า
มีอันมีคลิปมีวิดีโออันของอันแม่เพิ่นอยู่
ภาษาไทยเพิ่นก็บ่ค่อยนั่นปานใด
ก็ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นหยังแล้วก็ให้น้องเพิ่นเพิ่นแนวใดเพิ่นก็ว่า อ่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บัดมามื้อนี้บัดถึกคลอดลูกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าลูกให้แล้วบัดนี้เนาะ
ลูกเพิ่นก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ้าได้เมื่ออยู่พุ่นหรือว่าถ้าเมื่อถูกต้องตามกฎหมาย แล้วชีวิตชีวาบางเทื่ออาจมีการมีงานเฮ็ด อาจชีวิตอาจสิดีขึ้นกว่านี้
แม่น
เด็กน้อยก็อาจสิได้อัน
เอานักเรียนอืม
เข้าโรงร่ำโรงเรียน
ไปเรียนหนังสือ เพิ่นก็ตอบมาอยู่
บ่ได้เห็นตอบได้อ้าย
อ่าเจ้าต้องพิมพ์ไปแล้วเจ้าต้องส่งไปก่อน เพราะเจ้าก็ยังเล่นโทรศัพท์ยังบ่เป็นเพราะบันไดนะเบิ่ง
บ่ได้จับเลย
เออเราเล่นโทรศัพท์บ่เป็นมีแต่เจ้าพิมพ์พิมพ์น่ะข่อยสิส่งให้ เจ้าพิมพ์ได้อ่าคำคำสิถามน่ะข่อยสิส่งให้
เดี๋ยวเพิ่นก็สิพิมพ์มาบอกเจ้าเองที่นั่น
แม่น อ่าเนาะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสิอัน นั่นเพราะว่าสิลงแต่เฮือนกะเบิ่งอ่ะเขียนนะบ่ อ๋อเพิ่นอ่านอยู่ เพิ่นอ่านอยู่นี่ เดี๋ยวเพิ่นจะบ่าวเวียงสิอัด นะเพิ่นโทรมาอีก ฮัลโหล อันนี้แบบว่าเขาเป็นคนอัน
อ่าหนูหนูหนูกินข้าวที่นี่จ้ะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ถาม
สวัสดีครับ ชัดเจนไหมครับ อ่า
เมื่อกี้น่ะ เขาเป็นคนเขียน ถามเพราะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้นี่เขาเป็นคนนั่นพิมพ์ภาษาไทยถามนะเพราะว่าให้เขาพูดเขาพูดไม่ค่อยเก่ง
ว่าไง
อ่าเปิดวิดีโอคอลนี่มันได้ยิน พิมพ์ได้ทางก่อน
สัญญาณไม่ดีนะพี่
ครับสัญญาณไม่ค่อยดี
อ๋ออ๋อเขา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 ถามเขาถามมาว่าแม่สบายดีไหมคิดถึงแม่
เออนั่นแหละนั่นแหละครับเพราะว่า จะให้คุยกันแบบอ่า
ได้ยินไหมครับ
<laughs> ให้คุยกันแบบวิดีโอคอลมันก็ไม่นั่นไง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
สัญญาณไม่ดี
ได้ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ โอ้สัญญาณเนาะ
เขาเขาถามมาว่าแม่สบายดีไหม
ครับ
เขาบอกถามเขาถามแม่
ครับครับ สัญญาณไม่ดีเลย
อ๋อครับ เขาถามมาเมื่อกี้เขาถามว่าแม่สบายดีไหมคิดถึงแม่ครับ
ครับครับเขาก็อ่า พิมพ์ได้อยู่แต่ว่าให้ให้พูดนะพูดพูดไม่ค่อยได้น่าจะแบบว่า ไม่ได้เจอกันนานหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกัน
ไปเลยช่วยยาย โอ้โชคดีโชคดี
นะ
ให้เราพิมพ์กัน
ไม่นะ
ให้เราอ่านนะ
ฮะ
เราพิมพ์มาว่า
บอกวิดีโอคอลอันแล้ว
ฮะเก้าเอ็ดเลย
ไปช่วยเราเจียวให้
มีไว้มีไว้กินไว้
ยากเนาะยากมันการสื่อสารยากน้ำบ่มีสัญญาณเนาะ สิเฮ็ดในไรบัดนี้
เออ ถามเรานะ
อืม
ถามเราแล้วสรุป
มีแต่ว่า
ว่า
อืม
สรุปแล้วนั่นคำว่าเมื่อนี่เจ้าอยากเมื่อเบิดคู่คน
เมื่อบ่ทุกคนนี่
เมื่อเบิด อ๋อมีแต่ว่าให้ทั้ง
มีแต่ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ทางพุ่นเลย
อ๋อ ว่าง่ายๆเอาง่ายๆแบบว่าสรุปง่ายๆเนาะคำว่าเมื่อนี่แบบ
แม่นเราก็เออ
คันเขาคันเขาช่วยก็ให้เขา ฝากเงินเฮ็ดบัตรไป
อืม
โดย
คำว่าทางน้องอยากคำทางน้องเจ้าอยากช่วยหรือว่าทางญาติเจ้าอยากช่วยนี่แม่นว่าให้ฝากเงินมาให้เฮ็ดบัตรเนาะ ให้เฮ็ดบัตรไปไปเบิดคู่คนคำไปแต่บ่ได้ปะ
สรุปว่าให้ไปแต่เจ้านี่เจ้าบ่ไปเนาะ
บ่ห่านไปทั้งมวลแหละ
เนาะเราก็อีบาปลูกเราได้เนาะเอออีบาปลูก
บาปลูกบาปผัวได้อยู่นำกันเนาะ
แม่น ได้อยู่นำกันนะต้องอีบาปอยู่แล้ว เพราะว่า
อยู่นำกันมาต้องเท่าหลายปี
แม่น
สิจากกันเนี่ยโอ้ทำใจบ่ได้
อืมเพิ่นก็ต้องถ้าไปเพิ่นก็ต้องไปเบิดคู่คนหรือว่ายังไง หรือว่าอัน ถ้าว่าทางนั้นเพิ่นประสานงานหรือว่าเพิ่นมีเงินมีหยังเพียงพอที่ว่าจะเฮ็ดวัด หรือว่าแนวใดก็ จังว่าคอยติดต่อมาอีกทีนึงเฮาก็ทำหน้าที่ได้แต่ซ้ำนี้แหละพี่น้องเพราะว่าสิให้คุยกันแบบเห็นวิดีโอคอลวิดีโอคอลนี่ แบบนี้แหละอ้าย
บ่มี
น้องเพิ่นโทรมากะบ่มีสัญญาณ ฮัลโหล
เลยขาดเขินเนาะ
ครับผม
ฮัลโหลครับพี่
มัน
เป็นอะไรแบบที่แบบค่อนข้างยากนิดนึงพี่สัญญาณไม่ค่อยดี
ครับ อ่าคุยพูดพูดมาเลยถ้าถ้าจะพูดกับเขาก็ถ้าเปิดอ่า นี่มันก็อ่าจะได้ยินอยู่
ไม่
ถ้า
โอเค ครับครับ
คุย ไม่เก่ง
เขาก็คุยไม่เก่งเท่าไหร่ไง
อ๋อแต่แต่เขาก็รู้เรื่องอยู่เนาะ
รู้เรื่องรู้เรื่องเขาพิมพ์อะไร
เออแม่สบายดีนะ ก็สบายดี แล้วก็ต้องเอ่อขอบคุณพี่เขาด้วยนะเธอขอบคุณพี่อ่าที่เขาเอา อาหารแล้วก็สิ่งของมาช่วยเหลือน่ะเธอขอบคุณเขาด้วยนะ ทางผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับที่นำของมาช่วยเหลือแล้วก็เอ่อประสานงานให้แล้วก็พยายามส่งต่อญาติพี่น้องให้มาเจอกันนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผมครับ แล้วก็อ่าถ้าเท่าเท่าที่เขาพูดนะถ้าถ้าจะกลับไปนู่นนะเขาอยาก
ครับ
จะกลับหมดทุกคนเลยนะ
พี่ถ้าเขาอยากจะกลับหมดทุกคนกลับได้นะแต่ต้องทำพาสปอร์ตอะไรของต้องให้เขาทำของเขาให้เรียบร้อยนะครับถึงจะกลับได้นะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นนี่แหละคือประเด็น ประเด็นที่ว่าจะ
เอา
ไม่มีตังค์ทำบัตรนี่แหละ
คือ อ่าจริงๆแล้วอ่ะ ประเด็นของผมอ่ะคืออยากให้เขากลับมาก่อนแล้วก็ อ่าคือให้ตัวเขาแล้วก็ลูกเขาที่เกิดในประเทศไทยอ่ะที่มีเอกสารคนไทยเอ่อสัญชาติไทยพร้อมอ่ะให้เขากลับมาก่อนแล้วคือ
อ้าว แล้วลูกคนเล็กเขาใครจะเลี้ยงล่ะ กินนมกินอะไร
ใช่ครับพี่ปัญใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ปัญหาปัญหาด้วยครับ
มันก็ อะไรตัวนี้เนาะ
ลูกเขาเขาคนเล็ก
เนี่ยคนเล็กและคนคนนู้นคนนี่ก็ถ้าจะให้อยู่กับพ่อก็อยู่ไม่ได้มันก็จะร้องไห้เหมือนเดิมเนาะ
เอ้ย อยู่อยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าเด็กเด็กเล็กด้วยคนเอ่อเขาก็เลี้ยงไม่เป็นด้วยเดี๋ยวก็ไปเสียชีวิตอีกนี่นี่นั่นอีกโอ้
ครับ ยากอยู่ยากอยู่
ปัญหาเยอะเลยพี่เราก็เครียดเครียดเลยอ่ะ
นี่แหละ ปัญหา ค่อนข้างเยอะ
แล้วเรื่องการค่าใช้แล้วเรื่องการค่าใช้จ่ายด้วยอ่ะพี่ใช่เปล่า
ครับ
ใจหลายตังค์เลยนะ
มันมันไอเพราะตรงปัจจัยปัจจัยสำคัญคือค่าใช้จ่ายพี่เพราะว่าของเขาแท้ๆ ก็ ตอนนี้ก็ทราบเรื่องแล้วว่าพี่สาวได้ ตกระกำลำบาก ก็พยายามติดต่ออยู่นะครับพยายามหาหาวิธีช่วยเหลือครับหาวิธีช่วยเหลือที่จะกลับประเทศให้ไวที่สุดนะครับได้ข่าวทราบข่าวจากพี่ นะครับที่ ช่อง YouTube ก็บอกว่าอ่าก็มีเขาคลอดคลอดลูกมาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับก็อันนี้เราก็ค่อยว่ากันไปขั้นตอนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ว่าเราหัวใจสำคัญก็คืออยากจะนำเขากลับมานะครับกลับมาให้แบบ มาอยู่ที่ประเทศไทยให้ไวที่สุดให้มาถึงอ้อมกอดของแม่อ้อมกอดของญาติพี่น้องให้ให้ไวที่สุดนะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณเอ่อ พี่น้องสปปลาวทุกท่านเลยนะทุกบ้านเลยนะครับที่ว่าเอ่อพี่สาวผมได้ไปขอข้าวจะเป็นอาหารจะเป็นของใช้นะครับจะเป็นสิ่งของใช้หรือเงินทองอะไรพวกนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องสปปลาวทุกท่านเลยนะครับที่ว่าให้การให้ความช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณในความมีน้ำใจของพี่น้องสปปลาวนะครับมิตรภาพแห่งสปปลาวทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวอ่า
โอเคครับ
ครับผม เดี๋ยวอันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยประสานงานกันอีกทีนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ โอเคครับ
โอเคครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดอ่า บ้านฮอดเฮือนเพิ่นแล้วก็สิเปิดวิดีโอคอลคุยกันนี่ก็ บ่ได้พี่น้องเอ้ยเปิดวิดีโอคอลคุยกันนี่ก็บ่ได้มันบ่มีสัญญาณ แต่เวลาเฮาขึ้นไปเทิงเฮือนขึ้นไปเฮือนเพิ่นน่ะ มันมันมืดบ่มันอะไรบ่คืออะไรมันบ่มีสัญญาณเลยพี่น้องก็คุยกันก็แบบแทบสิบ่ได้ยินอัก แล้วก็ มา ลงมาข้างล่างครับพอได้คุยกันแบบว่าเสียงก็ชัดเจนแน่เนาะพี่น้องเนาะถ้าอ่านจังไรก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลองอัน ประสานงานทางสถานทูตได้ให้เพิ่น อ่าดำเนินการเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ ช่วยได้ซำนี้ได้พี่น้องเอ้ย เว้าเว้าง่ายๆซะเนาะ ว่าเฮาก็ บ่มีว่าซั่นซะแล้วก็ทางเพิ่นก็อยากกลับไปหลายคนพี่น้องกลับเบิดเนาะมันก็เลยสิอาจสิเฮ็ดให้ยากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องคลิปนี้กับบ่าวเวียงก็สิขอจบอ่าคลิปลงก่อนพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ